สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผม มาเสนอนะครับ ตู้เย็นนะครับ Samsung Inverter นะครับตัวนี้ ในขนาดของตู้เย็นจะอยู่ เจ็ดจุดสี่ คิว นะครับ เจ็ดจุดสี่ คิว ราคาโปรโมชั่นนะครับแต่ผมจะบอกอสีสวยงามมากนะครับเป็นสีเงินนะครับสีเงินสีเขาเรียกว่าสีเงินในเรื่องของพวกคราบที่เป็นสนิมอะไรพวกนี้มันจะมันจะกัดกินได้ยากมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบการทำงานของเขานะครับจะเป็น no frost ไม่มีน้ำแข็งเกาะเลย นะครับด้านในเนาะตัวนี้ได้ฉลากเบอร์ห้าด้วยนะครับค่าไฟได้ถูกมาก อยู่ไม่ถึงพันต่อปีนะครับไม่ถึงพันต่อปีในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานหรือ ระบบการทำงานตัวนี้ ถือว่า ดีกว่า ประตูเดี่ยวนะครับเย็นแล้วก็ไม่มีน้ำแข็งเกาะเพราะว่าที่เขาเรียกว่า no frost นะครับวัสดุที่ใช้นะครับแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับในเรื่องของการทำน้ำแข็งก็จะมีให้นะครับทำน้ำแข็งเราใส่น้ำด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนาะ ต้องลองดูนะครับทุกอย่างต้องลองนะครับ อยากให้เห็น คุณลูกค้าที่ต้องการ นะครับใส่น้ำแข็งนะครับก็คือตัวนี้ ถ้าใส่น้ำแข็งเราใส่น้ำปกตินี่แหละทำน้ำปกติเป็นน้ำแข็งได้แต่ไม่มีน้ำแข็งเกาะด้านข้างนะครับสามารถทำได้เลยนะครับพอพอตัวนี้เป็นน้ำแข็งเราก็บีบลงแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็เก็บช่วงตัวนี้สามารถดึงเข้าดึงออกได้ นะครับชั้นวางก็มีให้ นะครับกว้างมากตัวนี้นะครับ เจ็ดจุดสี่ คิวนะครับแต่กว้างมากนะครับผมใช้อยู่นะครับเรื่องของแช่เบียร์วุ้น <laughs> ก็ยังทำได้นะครับแต่อย่าแช่นานนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแข็งเลยนะครับเราแช่จับเวลาเอานะครับจับเวลาเอาแล้วผมแช่ประมาณยี่สิบนาทีก็เป็นวุ้นแล้วนะเย็นมากนะครับวัสดุภายในนะครับชั้นนะครับตรงนี้จะหายไปเพราะว่าเขาจะสามารถให้ลูกค้าวางน้ำได้นะครับวางน้ำเป็นขวดใหญ่ได้ นะครับพื้นที่นั้นได้แล้วก็ชั้นวางพวกนี้จะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับสามารถวางได้เลย สำหรับให้ลูกค้าวางสินค้าหรือของที่น้ำหนักน้ำหนักได้แต่ผมชอบแช่ แช่อะไร แบบแช่เบียร์ <laughs> แช่น้ำนี่แหละครับแช่น้ำแช่น้ำอ่าแล้วเรื่องของการใส่ผักนะครับด้านล่างจะใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงอ่าใส่ผลไม้ใส่แตงโมได้ทั้งลูกเลยนะครับใส่แตงโมได้ทั้งลูกเลยแล้วก็ในเรื่องของ อ่า ตัวนี้นะครับในเรื่องของชั้นพวกนี้มันสามารถปรับได้นะครับสามารถปรับระดับได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าจะใส่สินค้าใส่ของช่องเล็กช่องใหญ่ก็สามารถปรับเองได้ นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวนี้นะครับเครื่องตู้เย็น สองประตู No Frost ของ Samsung เจ็ดจุดสี่ คิว นะครับอยู่สองร้อยสิบลิตรนะครับใส่ของได้จุได้เยอะมากตัวนี้รับประกันให้สิบปีเลยนะครับคอมเพรสเซอร์อะไรหนึ่งปีเนาะนะครับ digital inverter ทำงานเงียบประหยัดไฟทนขึ้นเยอะมากนะครับในเรื่องของดีไซน์ก็สวยจะมีสแตนเลสป้องกันรอยขีดข่วนตรงนี้เนาะ นะครับยางพวกยางพวกนี้ก็อันนี้ยังไม่มีความเย็นอยู่ด้านในนะยังดูดแบบเสียงดูดแบบ เปิดยากนะครับอ่านะครับเพราะมันจะดูดให้เก็บความเย็นได้ดีขึ้นนะครับยางขอบยางพวกนี้จะเป็นสองชั้นเนาะ นะและอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้จัดโปรโมชั่นในเรื่องของวันแม่นะครับวันแม่ของเรานะครับตัวนี้โปรโมชั่นจากราคาอยู่ เก้าพัน นะครับเคยขายอยู่ แปดพัน แต่โปรโมชั่นด้วย เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่เราไม่ขาย เราขายอยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับสามสิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะครับสิงหานี้เท่านั้นในช่วงของเดือนวันแม่เรามีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ walk in เข้ามาหรือ หาร้านไม่เจอนะครับสามารถ search หานะครับร้านของเราอยู่ที่ตลาดสุด ตลาด ด้านในสุดเลยนะครับอยู่ในซอยตลาด เทศบาลหนึ่งเทศบาลสองนะครับอยู่ซอยธนาคารกรุงเทพนะครับคือเคยเคยบอกแล้วลองดูหน้าเพจผมก็ได้นะครับผมมี จี พี เอส มีอะไร search หาเข้ามาในนั้นได้เลยนะครับเช็คอินให้แล้วนะครับส่งลิงก์อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับโปรโมชั่นตัวนี้มาแรงมากนะครับถูกที่สุดในโลกนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายเราเป็นบริการ service นะครับ อาจะ service ให้ถึงบ้านเลยนะครับเราเราลูกค้าไม่ต้องยกมาเราโทรมาเราก็สามารถที่จะไปดูแลให้เลยนะครับทุกสินค้าที่ซื้อกับร้านเราเรามีบริการ service ให้นะครับในเรื่องของผ่อนสินค้าในเรื่องของการจ่ายบัตรเครดิตจ่ายเราก็รับนะครับอ่าแล้วก็จะมีธงฟ้านะครับที่ที่เข้ามาช่วงนี้เนาะ ลูกค้าที่มีเงินเหลือหรือจากธงฟ้าก็สามารถที่จะมารูดที่ที่ร้านได้นะครับ อ่าในเรื่องของผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พวกบัตรเนี่ยผมก็จะหาศูนย์อ่าตัวนี้จะมีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนให้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเดือนแต่ว่าราคาไม่ถึงหมื่นก็อยู่ประมาณหกเดือนนะครับแต่สินค้าของเรานะครับก็จะมีช่วงช่วงโปรโมชั่นในเรื่องของ แปด คิว เก้า คิว ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าคุณสมบัติที่ใหญ่ขึ้นอ่า มีเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับราคาที่เพิ่มขึ้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มองหาตู้เย็นนะครับที่เป็น ประตูเดียวลองอัปเกรดดูนะครับลองลองใช้ตัวนี้ดูโอ้โหตัวนี้ผมชอบมากผมใช้ไปแล้ว นะครับตอนนี้ใช้ไปอยู่ห้าปีแล้วยังไม่มีนะครับอ่าแต่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ากว่านี้หน่อยหนึ่งนะแต่มันจะตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่ว่าเป็นลักษณะคล้ายกันเลยนะครับเป็นแล้วอ่าซัมซุงเหมือนกันเลยนะครับฟังก์ชันเหมือนกันเลยแต่เพิ่มคือสเปคเครื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวตัวเดิมนะครับแล้วก็ดีไซน์ให้ที่ที่จัดมาก็คือสวยขึ้น นะครับสำหรับลูกค้านะครับไม่สะดวกเข้ามาในร้านที่ขวัญไทยมอเตอร์ในตลาดนะครับก็สามารถไปที่ เค ที เอ็ม Living Mall ได้นะครับหรือขวัญไทยมอเตอร์ที่สาขาหนองนาแซงนะครับสามารถเข้าไปดูเข้าไปรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ ช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้ ใครต้องการคำถามเพิ่มเติม ใครต้องการ ใช้งานยังไงแบบไหนจะต้องแช่กี่ชั่วโมง อยากได้เบียร์วุ้นอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ หรือส่งข้อความนะครับทิ้งให้มาเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับขวัญไทยมอเตอร์ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ